คลิปนี้เป็นการเล่นสี่คนนะครับ ไม่ได้คิวนะฮะ ก็จะมีเสียงอะไรแปลกๆ มันเป็นเออมันอากาศมันเย็นไง เออ ก็แบบนะ ดูเอาฮาไม่ได้แทบไม่ได้คิวเลย โอเค ก็ต้องกราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Yellow Time นะฮะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เรียกได้ว่าเล่นกันสี่คนนะแล้วก็ <coughs> ลงเมืองนี้ด้วยนะ เท่จริงๆเลย แล้วก็จะมี <laughs> แถบคนไทยหมดเลยอะ เออเท่จริงๆเลยเนาะ นี่วันนี้ผมมาแบบในม่านแบบพยาบาลแบบหน้าแผลนะฮะ <laughs> โอเคเราเราไปดูในเกมกันเลยว่ามันจะเป็นอย่างไร เออ โอเคผมก็จะคุยกับพวกเขาด้วยนะฮะ อืม ตรงนี้เหรอ ขอ ขอลง โอ้แย่ว่ะ มันลงไปแล้วอ่ะ เอ้า เท่ากับกูไม่มีของ ชิบหายละ เฮ้ย ได้อยู่ ได้หมดแหละ โอ้ เอ็ม สิบหก มา มาท้าย อูซี่เก็บมาทำไมไม่เล่นฮะ รีโหลดลิง โอเค ผมได้ทำการไปปรับปุ่มและเปลี่ยนปุ่มใหม่ ผมจะเล่นสี่นิ้วโชว์ท่านผู้ชม เท่ปะล่ะ โอเค ผมก็ จะเล่นตามอัธยาศัยทั้งสี่คนนะ ไม่ต้องงงนะ คือผมจะเล่นตามแบบ ตามพวกเขาไปอะแบบ เป็นอะไรตายร้ายดียังไงก็ต้องตามอะเออ ถือว่าแปลกนะ เฮ้ย การเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยมันดีป่าวะ น่าจะดีเลยเนาะ อืม วิ่งไปแล้ว เราก็จะเจอคนสักตีสองตีนะ เราก็จะเล็งดูไว้ก่อนเลยนะ ว่ามันจะมีคนหรือเปล่า ปรับเป็นยิงทีละนัดดีกว่า ปืนนี้ ปืน เอ็ม สิบหก เย่ เอ็ม สิบหก กับปืน P พี พี สิบเก้า นะฮะ เฮ้ย พี พี เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ยิงกันแล้วเหรอ เฮ้ย อะไร ใจเย็น ใจเย็น อ๋อ ยิงจากข้างหลัง ยิงข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง ตรงไหนวะ ก็ข้างหลังนู่นแหละ น่าจะไกลอะ ไม่รู้ยิงจากตรงไหน เห็นรถละ แล้วว่ามัน มัน มันต้องมาเอารถแน่นอน เชื่อผมไหม ผมรู้ดี อย่าเฮ้ย เห็นแล้วเหรอ เห็นแล้วเหรอ อ๋อ มันเข้าไปในถ้ำ เราเราต้องมากับเบอร์สามนะ เดี๋ยวเบอร์สามตาย <laughs> ไม่ใช่เลยหรอก มันต้องไปเป็นคู่ การเล่นทีมอ่ะ มันต้องไปเป็นแบบเป็นคู่เว้ย เข้าใจปะฮะเข้าใจเปล่าโอ้ย เย้เค เอาว่ะ สวย สวยมาก สวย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  เฮ้ย กล่องศพ ศพก็ ขี้กากขี้เกลื่อนเหลือเกิน เราตามนายมาเราเป็นห่วงนายเลยเนี่ย เอ้ย รถ รถ รอด้วย รอด้วย เฮ้ย กูอยู่นี่ โอ้ย ช่างมันแล้วกัน โอเค เราอยากได้ดอทสักอันหนึ่งหรือไม่ก็
I got supplies.
อู้สอง ขอได้ไหมเอ้ย เรามีแล้ว ไม่เอาก็ได้ ให้เพื่อนเธอ ยิงกันตรงไหนเนี่ย อู้ แย่ว่ะ ไม่มีคนให้ผมยิงเลยอ่ะ เอ้ย แต่ตอนนี้เราแชมป์แน่เลย เชื่อผมป่ะ เราแบบ เราแชมป์แน่นอน เราต้องฟาร์มใน บ้านตัวซี ไม่ต้องสงสัยนะทำไมถึงเรียกบ้านตัวซี คุณก็ดูเอาฮะ ว่า มันเป็นบ้านตัวซีฮะ
I got supplies.
คุณดูดีๆ เนี่ย มันจะเป็นตัวโค้งซีเว้ย เห็นนะ เออ ผมเลยเรียกว่าบ้านตัวซี มันเป็นตึกอะ
I got supplies.
เลยเรียกว่าบ้าน
I got supplies.
เฮ้ย อย่าแย่งของกันอย่างนี้ดิ กูยิ่งจนเหมือนกันนะ <coughs> นาย นาย เรา เราขอสไนนะ นะ
โอเค
โอเค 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 เขาตอบโอเค สวยฮะ เราก็จะได้ของที่สำคัญแล้ว สไน ถึงแม้จะไม่มี สโคปก็ตามเถอะ แต่ก็ขอไปแล้วอะสไน อู้ กระสุน โอ้ อู้ อืม อ่า โอ้ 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 เก็บ แม็กจุทิ้งไปเลยเนี่ย อู้ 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 ยิง อื้อหือ มัน มันมาก มันมาก เพื่อน รอตูด้วย อ่า เรามีปืนนี้เราก็เท่ากับเราชนะละ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สามไปหาเบอร์สาม เบอร์สามมึงโหดสัตว์รัสเซียยังวะ ไป เราด้วย ต้องเล่นกันเป็นทีมเว้ย เข้าใจปะ ตาแรกๆอ่ะ มันจะยิงได้ แบบมันไม่มีของกันไง ตาหลังๆในท้ายเนี่ย มึงต้องไปเป็นคู่นะเว้ย ตายนะ แล้วเราจะแคมป์หรือจะไม่แคมป์ก็เรื่องของพวกนายนะ แต่เราก็ไม่แคมป์อ่ะ แต่เราก็ไม่ได้ชาร์จนะ เราก็ค่อยชาร์จ ทำไมมันไปที่เดิมบ่อยอย่างวะ แย่เนาะ อุ้ย ผมลืมตั้งค่าเหรอเนี่ย โอ้ ผมขอโทษ ขอตั้งค่าก่อน ที่ทุกทีผมไม่ได้ ทำในนี้หรอก โอเค เอียงแล้วไม่เล็งละ โอเค โอเค ได้ละ โอ้ มันต้องอย่างนี้นี่ เออ ถึงจะถูก เราจะตามเบอร์สามฮะ ติดเกาะชีวิตเบอร์สาม <laughs> น่ารักกว่ากระเป๋าเขานะ มันเป็นรูปม้า โอ้ย ขออภัยนะ เสียงอย่างนี้ มันไม่ได้เป็นอะไรหรอก คือ อากาศมันเย็น ใช่ เฮ้ย ขอ red ขอ อื้อหือ มา ได้ red dot แล้ว ก็สวย วู้ ขอบคุณครับ วู้ มีการเจอหมวกสาม แกยืนรอด้วย เราจะตามเขาไปฮะ ไม่ว่าจะเก่งไม่เก่งจะโหดไม่โหด เราจะตามเขาไปนะ โอ้โห เพื่อนกันไป โอ้โห ห้าร้อยเมตร บ้าบอ ไปกันได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย แต่อย่างน้อยเราก็มาเป็นคู่นะ เอ้ย นาย นาย เราว่าเราหารถดีกว่า แถวนี้น่ามีรถอยู่แหละ เออ โอเคป่ะ ตอบดิ ฮัลโหล
โอเค
ฮะ โอเค โอเค เราจะหา หาแถวนี้แหละ มันมีอยู่แหละ เชื่อป่ะ ไหน น่าจะมีแหละ ฮะ
Enemies ahead!
ไหนอะ อะไร มันคืออะไรที่มาร์กอะ อะไร มันคืออะไร รถเหรอ <laughs> การหารถ
Marked a location.
เฮ้ย อะไร มาร์กอะไร มันคืออะไร ไหนดูหน่อยสิ มันเป็นของผิดกฎหมายหรือเปล่า เออ นี่รถ วิ่งมาแล้ว อ๋อ มาเอารถนี่เอง ถ้าพานี้กูตายด้วย red zone นะ กูจะ จะ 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 จะไม่ตายเว้ย จะไม่ตาย ใช่ เรามีรถแล้ว เราไม่ต้องกลัวฮะ ท่านผู้ชม เราจะไปชิวๆแบบยาวๆไปนะฮะ ก็แบบไม่ต้องมีคิดอะไรมากแล้วแบบคือได้รถแล้ว ใช่ ได้รถแล้วมัน red zone ก็มาดิครับ หน้าจอดำทีอะ skin รถสวยอ่ะ สีเหลืองอ่ะ yellow เลยอ่ะ เอ้ย แต่เขาก็เล่นเล่นเป็นคู่นะ ถ้าผมไม่เล่นเป็นคู่เนี่ยน่าจะแบบตายไปแล้วหนึ่งคนหรือไม่ก็สองคนน่ะ ยิ่งเป็นเบอร์สามเนี่ยยิ่งตายง่ายเลย มันไปคนเดียว ไม่บอกเพื่อน หวงคิวไง เปล่าเปล่า เขาก็เก่งของเขาแหละ แต่ว่าต้องมีเพื่อนด้วยไง เผื่อแบบ เผื่อมันฉุกเฉินจริงๆอ่ะ โดนลุมสามหนึ่งเนี่ย เอ้ยเอ้ย
Watch out!
มีรถจอดแปลกๆ โอเค มีรถจอดแปลกๆ อืม มี skin ซะด้วย เอ้ย ทำไมมันยังไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ย ไม่มี ไม่มี ปลอดภัย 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 หรือมันอยู่ที่อื่นวะ เจอละ บอท บอท เอ็ม ยี่ <coughs> มินิสิบสี่ จะเรียกว่า เอ็ม ยี่สิบสี่ ได้ไง มาร์ค ไปไปไปรวมกลุ่มกับเพื่อนกันเถอะ ไป ไปเร็ว ไม่ตามล่าคนเหรอวะ มันมันมีกล่องศพข้างมอเตอร์ไซค์เดี๋ยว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 คือมึงไอคนที่กำลังจะตายอ่ะ คือแบบ
Watch out!
โอ้กระทะ รู้สึกดี คือแบบคนที่กำลังจะตาย มันหนีความตายมาเอ้ยมีเสียงปืนมีเสียงปืน
Watch out!
มีเสียงปืนมีเสียงปืนเอาแล้วมีเสียงปืนนะเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆไม่ได้ เห็นอะไรแวบๆไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรที่แย่สำหรับเรา
Watch out!
โอเค
โอเคเดี๋ยวยังไม่ได้มาร์ค ไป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  ออกจากประเทศเมืองเมืองนี้กันเถอะขับก่อนไปเลยอืมไม่ได้รถสี่มานะรถสองมา สองแถวอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่อย่าระเบิดนะมึงเกมนี้ เกมเนี้ยเขาอัปเดตมาใหม่เว้ยตอนที่ช่วงที่แบบปีใหม่มั้งไม่รู้ดิก็คือขับรถคว่ำคือแม่งระเบิดเลยหรือมันเป็นบั๊กก็ไม่รู้นะผม ขับรถคว่ำแล้วก็ออกมารีบออกมาพอพอดีมันมีศัตรูเว้ย เลยแบบ หลบไปดิ จะไปเองเว้ย จะฝ่า
Marked a location.
โอ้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 กูจะตายเหมือน part ที่แล้วไม่ได้นะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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 จุกจุก จุกจุกไปตั้งหลักไอ้โง่รอให้โอ้โหแย่ว่ะ ไม่มียาด้วย โอ้กูทำเพื่อนตายสอง เพื่อน นายจะทิ้งเราอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราต้องช่วยเราต้องช่วย มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นด้วย จะเมื่อกี้เห็นอะ อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยดิกูโดดนะกูโดดนะเมื่อกี้กูโดดนะกูไม่โดดนะกูตายไปแล้ว โอ้ เออสวย เมื่อกี้กูโดดไม่มี เอ็ม ยี่สิบสี่ เอส เค เกาะกูแทบจะแตกเอาเร็วเลย อยู่ไหนยังไม่เห็นเลย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
Watch out!
ยิงกดไปก่อนยิงกดไปก่อน อุ้ยเหี้ยเจ็บเหี้ย โอ้ โอ้ วายโดนไอ้สไนยิงวายวายไม่ได้คิวเลยวายวาย โง่